โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ <laughs> ผู้กล้าทั้ง3คนนะฮะ ตอนนี้ ตอนแรกเราเหลือ4คนนะแต่อยู่ดีๆเกมนี้นะฮะไม่สามารถให้ผู้กล้าคนที่4เราเข้าไปกับเราได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมีเป็นคุณม็อบ แล้วก็คุณใจแล้วก็ผมเดวิดนะฮะที่จะเป็นตัวตายตัวแทน
ตายแน่ไอ้พวกเวร
ตายซะ
โอเคครับ ก็เมื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็เข้าไปดูกันในเกมดีกว่าทุกคนไป
ไม่มีโหมด easy เหรอ
<laughs> ไม่เอา easy เลยเหรอ ไม่ถาม
<laughs>
ไม่เอา hard เลยเหรอ โอ้โห
กูกลัว
แล้วข้ามไป Nightmare เลยปะ
ฟุคุทาชิ
Nightmare
quest กด shift เพื่อวิ่งนี่
โห อะไรวะเนี่ย
กดไฟ กด F เปิดไฟ กด G เปิดกล่อง เกมมีแฟลชแล้วก็
โหแต่
jump scare นะจ๊ะ baby
โอ้โห
อ๋อ เป็นเกมแฟนของ Mimic เขาทำมา
อ๋อ
เขาชอบ Mimic
เขาชอบมีโอ้โห
ก็เลยทำตาม
เฮ้ยแล้วสี่ชีวิต
มีสี่ชีวิต
สี่ชีวิต
โอเค
โอเค
เกมนี้มีไฟหรือเปล่า
โอเค มีไง
ตัว F แต่มันไม่
มีแต่
ไม่หมายถึงที่กดอยู่เนี่ยมีหรือเปล่า
สว่างเลย มันไม่สว่างเลยอ่ะเดี๋ยวกูลองปรับภาพ
เราต้องปรับภาพต่ำเพื่อที่ทำโอ้โหแม่งภาพต่ำก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเฮ้ยเอ้ยเราต้องเล่นภาพสูงเหมือนเดิมเพื่อนไป
โอ้โหไม่ได้ช่วยเลย ไป
Let's go come on let's go baby
เอ๋อเดินติดทางไหนอ่ะ
เราหลบหนีไอ้ผู้หญิงที่มันกระซิบมาในเมืองได้แล้ว มันดูเหมือนว่าเราต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
ต้องไปที่ไหน <laughs> มีแต่ที่บ้านที่เราต้องไป
กระโดดไม่ได้ด้วย
โอ้โห
ไม่บอกกูด้วยดิ
เอ้ยมันกดวิ่งไม่ได้โอ้โหวิ่งกับเดินไม่ค่อยต่างกันเลย
เฮ้ยมึงขึ้นไปกันยังไงอ่ะ
นี่ไงเดิน
ฮะ ก็เดินอ้อมขึ้นมา
อ้อมขึ้นมาเลยเพื่อนเนี่ยมึงเดินมุดหม่งเข้ามาเลย
อ๋อ มาละ
ไปโอ้โหแม่งมืดว่ะ คือมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เดินเอาหน้าจุ่ม
เฮ้ยนี่ไงมีประตูให้เปิดเนี่ย Open the door
โอ้ยอ่ะ ว้ามาเลยเฮียตกใจ
วาร์ปเหรอ วาร์ปกระทันหันเหรอ โอ้โหอันนี้คือโหลดเสร็จแล้วเหรอ อย่ามาพูดบ้าๆนะ
มองไม่เห็นเลยเพื่อน
นี่ไงนี่ไงเรา
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เฮ้ยมันมีคำเตือนด้วยมันมีคำเตือนอะไรเนี่ยตรงใบอ่ะเพื่อน
เข้าไป ฉันโดนขังอยู่ในนั้น เป็นชั่วกับชั่วกันบายพวกปีศาจพวกนั้น จากเจ
โอ้โห
กูไม่เข้าไปละ เจอกันเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ย
Holy shit
เฮ้ยมีเหรอ
มึงรีบไปอ่ะ
โอ้
แล้วมันมืดมากเลยอ่ะ
อยู่ดิ
ไหน เฮ้ย
มันเป็นหนอนตัวใหญ่ยักษ์
อุ้ยเสียงอะไรใครพูดเลย
เฮ้ย
ขอเพิ่มเสียง
เปิดประตูสิ
โอ้ยเฮ้ยอะไร
เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตูก่อนเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย
เปิดประตูเปิดประตู
กูปิด
เฮ้ยมันเหมือนมันมีโค้ดด้วยปะอันนี้มันเหมือนจะเป็นโค้ดอะไรให้ใส่รหัสผ่านปะมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ญี่ปุ่นปะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยด้านซ้ายล่าง
เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ย
เฮ้ยอะไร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 
อะไรมันเดินผ่านไปอะไรมันเดินผ่านไป
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นปะเห็นปะ <laughs> เมื่อกี้เหมือนมีอะไรผ่านไปเลย
เห็นแล้ว
เห็น
เฮ้ยเราต้องถ่ายโค้ดไปด้วยเพื่อน
นี่ไงมีโค้ดตรงนี้ ต้องไปด้านนี้ไปด้านนี้
เราต้องไปไหนต่อ เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เสียงเปิดประตูแม่งน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวเสียงไม่เดิน
เสียงมันเดินเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยหาประตูหาประตูหาประตู
ต้องเปิดประตูนี้เพื่อน
นี่ประตูไป
ไหนอะประตูไหนประตูไหน
ฉันควรคุยกับคุณผู้หญิงก่อน
เฮ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ยใครปิดประตูใครปิดประตู
โอ้ยเฮีย ตกใจมึงปิดประตูซะเฮีย
ไม่ได้ปิด
รู้กูโดนดูดเข้าไปแล้ว
เราอยู่ในห้องอุ้ยมีเสื้อด้วยตอนนี้มีเสื้อร่างทรงเหรอ
กูปิดประตูก่อน
ร่างทรงหรือร่างกลมเอาดีๆ
ฉันควรจะมาดูอันนี้ที่หลังนะ
เฮ้ยมีแฉลง
ดูอะไรอ่ะ อ้าว
อ๋อนี่ไงชะแลง
เก็บได้ไหมอะ
เก็บได้เหรอไม่เห็นได้
ไม่มีมันเก็บไม่ได้อ่ะเพื่อน
อ้าว
อาจจะยังไม่ต้องใช้ตอนนี้
แปลว่าเราละขั้นตอนเหรอ
ไป
เราไปใช้ตอนไหนอะ
เอ้ยอันนี้ไงเปิดได้ละ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เหี้ย
อะไรอะไรมันคืออะไร
อะไร
เฮ้ย อะไรอะ ใครลอยได้
ฉันน่าจะ หาโค้ดเอาโค้ดมาใส่อะไรโค้ดใส่อะไร
อ๋อเมื่อกี้ไง
ใส่อะไรไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ตรงนี้ใส่ยังไงอะ
ไอ้ โค้ดใส่โค้ดอะไรอะ
ใส่ตรงไหนอะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ามึงเดินใจแข็งไปนี่เลยมึงเดินใจแข็งไว้
ใส่ตรงไหนใส่ตรงไหน
อะไรโค้ดตรงนี้เหรอนี่ไงโค้ด
โอ้ย
นี่ไงโค้ดยูดูมิว
นายช่วยฉันหน่อยได้ไหมนายช่วยฉันอะไร
แป๊บนึง
เสียง
นายช่วยเอาข้าวปั้นมาให้ฉันกินหน่อยฉันหิว
เฮ้ยเขาปั้นเหรอ
และฉันจะเอากุญแจมาให้นายนะ
มึงจะให้กูจริงๆเหรอ
ถ้าเกิดนายให้ข้าวปั้นฉันมา5 ลูกกุญแจไปเลย
โอ้โห มึงน่ากลัวกว่าคนที่ไล่ตามพวกกูอีก
ถ้าเกิดนายไม่เอาอะไรมาให้ฉันนายได้เจอดีแน่
เอ้ยนี่ไงมันมีจานให้เก็บด้วย
รหัสใส่ตรงไหนอะ
น่าจะยังไม่ต้องใส่ปะ
เฮ้ยนี่ไงใส่รหัสตรงนี้ไงใส่ดิ
อ๋อนี่ไงใส่เลยใส่เลยใส่เลย
แป๊บนึง
ใส่เลยเพื่อนใส่เลย ไปใส่ไปใส่ไป
โบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ
เชี่ยคือแบบมันน่ากลัวกว่านี่อีกอ่ะ
โบ๊ะ
มันน่ากลัวกว่าตัวที่ไล่เราอีกอ่ะ
เรียบร้อยกุญแจ
กุญแจ เก็บยัง
เดี๋ยวนะแล้วเราเอากุญแจไปเลยเก็บมันมั้งกด G ดูดิ ใช่ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ใช่แล้วได้แล้วได้แล้ว เราต้องไปหาข้าวปั้นให้เขาอ่ะ
ไม่ในที่สุดเราเอากุญแจไปแล้วเราไม่เอาเข้าปั๊มให้เขาเรา
ชิบหายเหรอ จะมีความชิบหายเกิดขึ้นเหรอ
ไปหาข้าวปั้นกันดีกว่าไป
เหี้ยแล้วไง
มันเดินทะลุใช่ปะ
เปิด
โอเคภารกิจเริ่มขึ้นแล
ไรซ์บอล
้ว
เฮ้ยมันอยู่นั่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เกือบแล้วไอ้เชี่ย
หาสาหร่ายข้าวแล้วก็
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เอ้ากูตายเหรอ เอ้า
มันทะลุกำแพงมา
มันทะลุกำแพงมาเอ้า
เอ้า อะไรอะ
อ้าวแล้วทำไมมุมมองกูกลายเป็น Resident Evil 2 วะเนี่ย
อ้าว
อ้าวชิบหายแล้วกูกลายเป็นมุมมอง Resident Evil ไปแล้ว กูกลายเป็นภาคแรกไปแล้วเพื่อน เอ้ย เอ้ย กูบักมุมมองกูบัก โอเคผมกลับมาเหมือนแล้วทุกคน กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มืดมาก
อ้าวแล้วไงต่อ
เฮ้ย มันดักข้างหน้าอย่างเดียวเลยอะ
แล้วต้องเอาสาหร่ายเอาอะไรมาใส่อ่ะ
เพื่อนมันดักข้าง
แล้ว
บอกว่าต้องใส่สาหร่ายแล้วก็ซอสเทจิโอ้ย
หน้ากูอย่างเดียวเลยวะ กูจะได้เล่นไหมเนี่ยเอ้ย มันไม่ไปไหนเลยอะ
นี่ไงกูวางสาหร่ายแล้ว
มันอยู่หน้ากูเลยนี่
A few moments later.
เอาเป็นนะกูจะ1 2อุ้ยอุ้ยเหี้ย
ตอนนี้ไป
ไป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 โอ้ย ไม่ได้
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไอ้ยี่มันหันมาเร็วมากอ่ะ
เหลือกูคนเดียวเหรอ้
ไอ้เหี้ยเอ ยแค่มดเชียนี่ก็ไม่ไหวแล้วเออ
เหลือกูคนเดียวเหรอ
เหี้ย
วู้
มันไม่ทันน่ะ
<laughs>
A few moments later.
โอเคครับก็กลับกันมาอีกรอบนะฮะโอเคหลังจากนี้นะฮะที่เราได้พิสูจน์ตัวเองกันมานะเราก็ได้รู้วิธีการจัดการกับเจ้าหมอนี่นะฮะ
ทีมเวิร์คครับ
<laughs> ซึ่งก็รู้แล้วว่าทีมเวิร์กนะครับที่จะทำให้เราชนะอุ้ย
ครับอย่าเพิ่ง
มาแล้วเพื่อน
มาแล้ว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 โอเคตอนนี้พวกผม
ทำเตรียมเสร็จแล้วบอกกูทำเตรียมเสร็จแล้วบอกกู
ได้เลยเพื่อนได้เลยเราได้ไปรู้เทคนิคต้องห้ามมาแล้ว
สแนปด้วยเกือบไป <laughs> เกือบตายเพราะซนแล้ว
มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ได้มาดูตรงนี้ได้เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว รอ 30วิ
ข้าวเสร็จยังข้าวเสร็จยัง
จะอีก6วิ6
ยัง
โอเค
วิ6วิ เฮ้ยมาว่ะไอ้พวกเราแม่งโคตรทีมเวิร์กเพื่อนกูได้มาแล้วเพื่อน
ติดบูธเหรอติดบูธเหรอ
เอาเดี๋ยวไปนึง มันได้เฟซบุ๊กเหรอ อู้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไปได้แล้วบอกนะ
ได้เลย
กูรออยู่กูรออยู่
รอกินข้าวปั้น รอกินข้าวปั้นอร่อยเต็มคำ
มันเลยรอแดกกูอะดิหมด
รอกินข้าวปั้นอร่อยเต็มคำ
อย่านะฮะจะปาดเต็มคราม
ไอ้เหี้ยเอ้ยคอจะแตกแดกน้ำแป๊บนึง
มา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 
ไปแล้ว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  อุ้ยเกือบโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วฉัน อุ้ยทำไมเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆวะ
มึงไม่รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยนี่ได้กุญแจมาแล้ว
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
ไปเปิดไหนอะกุญแจเนี้ย
เข้าไปเปิดที่ไหนอะ แล้วเสียงแม่งโคตรบิ้วเลยอะ โหแม่งโคตรน่ากลัวเลย
กุญแจไหนอะ
ห้องไหนวะเปิดห้องเปิดห้องเสียงแม่งโคตรบิ้ว เสียงโคตรตื่นเต้น
มันยังไม่จบ
เอายังไม่จบอีกเหรอ
ไม่มันมีห้องในนี้เว้ยกูจำได้
ห้องไหนไหน
กูวิ่งตรงไปข้างหน้าแล้วน่ะ
ห้องด้านนู้นด้านหน้านู้นอ่ะใช่
ทำไมไม่เห็นไอ้ตัวไส้อั่วแล้ววะ
ไปเลยละกัน
ไปเลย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 มันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วก็ไม่มี
เปิดแล้ว
ไปแล้วไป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  โอ้โหทาง
เปิดแล้วเพื่อน
ตรง
เสียงมันตาม
อะไรอะ
เอ้า
ประตู
เข้าไฟฟ้า
ตอนไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
โอ
โอ้
ชาแรง
้ โอ้ชาแรงชิบหายแล้วทำไมไม่หยิบมาตั้งแต่แรก
มันยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วนะ
เฮ้ยกลัวไม่มีกลัวไม่มีกลัวไม่มีเชื่อกูเพื่อนเชื่อกู มันไม่มีเว้ยมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วมันกำลังหลอกให้เราบิ้วมันหลอกบิ้ว
หยิบมาแล้ว
ไปไปไป ไปไปไปโคบะ ว่ากลับไปรอบนี้ต้องเจอแน่ๆ แล้วมันบิ้วมาก
กูไม่รู้ว่าเสียงเดินนะเสียงเดินเราหรือเสียงเดินมันนั่นน่ะ
มาแล้วกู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 มาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูวิ่ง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  แต่ว่าแฉลงงัดตรงไหนอะ
โอ้ ฝั่งนู้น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 ประตูนู้น
ฝั่งนู้นใช่ไหม อ้าวเอานี่ไงเห็นแล้ว
อือ
งัดประตูแล้ว
เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มันดูเหมือนมีทางไปได้เลยอะ
ไหนอะ
ไหนอะ
ทางไหน เฮ้ยตรงนี้ก็มีประตูให้เปิด
เฮ้ยมีประตูเหมือนกันตรงนี้ก็มีประตู อ๋อต้องใช้กุญแจ
ใช้กุญแจเหรอ
ไปทางนู้น
น่าจะต้องเข้าไปข้างในก่อนนะ
ต้องเข้าไปข้างในก่อนเพื่อน ไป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 เสียงแม่งโคตรบิ้วเลย
เข้าไปเลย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 มุฟ
มาแล้วอู้
เฮ้ย โอ้โหทางยาวแบบนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ๊ะ
โอ้โอ้
ไอโอ
โอ้โห
โอย
และแขนมาเป็นมือต่อกันด้วยนะ
แล้วตัวไม่เป็นกระดูกแล้วแขนไม่เป็นเนื้อโอ้โหอ้าวจบแล้วเหรอ
อ้าวจบแล้วเหรอ
อ้าว
อ่า
ดีละ
อ่าจบแล้ว
ดีละ
เจอดีแล้วอย่าให้มันมีต่อเลยกลัวไม่ไหวแล้วจะระเบิดแล้ว
ไม่ไหวจริง ว่ามันต้องมีต่อ
โอเค มันใช่มันต้องมีต่อไว้เพื่อนกูเชื่อว่าอย่างนั้น โอเคครับก็จบลงไปด้วยดีนะครับกับ futakuchi Quest นะฮะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะฮะหลังจากที่ไอ คนที่เหมือนจะไม่ใช่คน <laughs> เหมือนจะเป็น
แขนต่อแขนด้วย
มันเป็น <laughs> มันเป็นศพเลยแหละ
น่าจะเป็นโฟอาร์ม
เป็นศพ อุ้ย ว้าว
เฮ้ยโฟอาร์มเหรอ
โดนกระแชกกันดิ โอเคครับก็สำหรับฟูตาชิวันนี้ก็จบไปนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้พวกเรามี <laughs> เหลือรอดกันอยู่3คนนะครับแล้วก็มีเทค2นะฮะหลังจากไม่มีคุณกายแล้ว
เออ
<laughs> โอเค
ไม่มีหน่วยมันสมองไอ้เหี้ย
ไม่มีหน่วยแบกหรอ
มีแต่หน่วยใช้กำลังไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไม่ ไอ้กายไปนี่เตรียมมาไอ้กายอะ
มี มันเตรียมมาเดี๋ยวก็ทีมงานมาโอเคครับก็ขอบคุณนะฮะที่น้องต้าเนี่ยครับที่แนะนำแมปนี้มานะครับก็ขอบคุณนะฮะโอเคหลังจากนี้นะครับก็ใครที่มีแมปอะไรก็เข้ามาแนะนำเพิ่มได้อีกนะฮะแมปผีนะฮะโอเคครับก็สำหรับวันนี้พวกผมทั้ง3คนนะฮะ
เตรียมกับทีมงาน ได้ฮะ
ม็อบ ใจแล้วก็ผมเดวิดนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายเลย
เจอกันครับ
ไปเจอกันครับ <laughs>